ไปเหลือตลาดวาย
จะมีใครมั่งที่ทำฉากโป่งได้ถึงขนาดนี้
อะไรกันเนี่ย ที่ฉันจะไปตลาดฉันไม่ได้ไปสวนสัตว์นะเนี่ย
ทำไมครับ
มีทั้งยีราฟมีทั้งหมูมี
นั่นแน่
<laughs>
ทักทายอีกแล้ว
ไม่ดูตัวเองเลยรูปร่างอย่างปลาพยูน
ปลาพยูนเราจะสวยเหมือนพลอยเชอร์มาน
ใช่ฉันดูเธอสวยมากเลยอ่ะ
ขอบใจมากตาเธอถึงเหลือเกิน อย่าค่ะอย่า ดิฉันเป็นผู้หญิงที่ถือเนื้อถือตัวอย่ามาจับมาต้องนะคะ
โอ้โห
รูปร่างของเธอนั้น
ทำไมคะ
ช่างสวยจังไรขนาดนี้
ตกลงจะชมหรือด่าคะ
สวยจังเลย
สวยจังเลยค่ะสวยจังเลย
เพลินลิ้นพี่บรรพันธ์
ลิ้นมีอยู่อันเดียวนี่พันกันให้มั่วเลยนะ ไอ้หยาด อย่าระวังนะ
พวกเธอทั้งสามคนเป็นใคร
เอาใจ
โอ้ดีดดิ้งเหลือเกิน
สาม
ฉันไม่ต้องการที่จะพูดคุยด้วย
มีแต่สองลุมหนึ่งนี่สามลุมสอง
หลีกทางหลีกไป
ใจเย็นไหม
เป็นอะไร
ขอเชิญเจเดชายด้านหลังเวทีด้วยครับ
มือไม้ไวเดี๋ยวปัด
ใครนะใครนะ
ใครคะ
เจเดชายเลิศพรครับ
เจเลเบิร์ดเจเลเจเลเบิร์ดเหรอ แปะแปะหาก๋วยเตี๋ยวกินแถวนี้แหละ
อย่าไปยุ่งเขาเลย
ถ้าน้อง ถ้าน้อง
อะไรเนี่ย
ถ้าน้องหันมองตัวโกง จะซึ้งถึงความประสงค์ถ้ามองหน้าตาหน้าต่างหัวใจ
เหรอ
นั่นน่ะ
จะรู้ว่าพี่มองน้องว่าพี่มองน้อง
ตรงไหนคะ ตรงไหนมองเลยค่ะ
ไม่มีตรงไหนที่กูน่ามองเลย
ตรงไหนอ่ะ เนี่ยค่ะมองได้ทุกส่วนเลยค่ะ
รูปร่างไม่น่าเอลดีเลย
ถึงจะอ้วนแต่ก็พลิ้วไหวนะคะ
ชอบตรงชอบตรงเอวนี่แหละ
ตรงไหนคะ หากพี่หากพี่มองน้องดีๆจะรู้ถึงความเซ็กซี่ว่าตัวน้องนี้มีดีตรงไหน
งอนขนาด
อยากรู้ว่าพี่มองน้องว่าพี่มองน้องตรงไหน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 
เอลดีจริงๆตัวนี้
ตรงไหน ฉันชอบลิเกเพอร์เฟกที่เป็นพระเอกลิเกไทยฉันเกลียดผู้ชายสูงโย่งแถมเป็นตัวโกงพูดจาเข้าไป
ทำไม แน่
ถ้าเป็นนภรัตน์เสียงเด็ดพมินเสียงเพชรก็พอไหว
นพรัตน์
หรือว่าพระรัชชานนท์หรือพ่อสมพลก็พอได้
พระเอกทั้งนั้นเลยอ่ะ
แต่นี่มันเป็นตัวโกงไม่อยากลุ่มหลงถอยไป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 เฮีย
โอ้โหคันท้ายนี่สุดยอด
อะไร อะไร ไปดิถอยไป
ไป ไป
ไม่ไป
ไปโอ้โหโอ้โหทางนี้เด้งรับตลอดเลยวะ
พอแล้ว
เรามาหมดกันจนหมดชาวบ้านแต่เธอก็กลับรังเกียจ
เอางั้นเลย
เออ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 เชิงเออเชิงเอ้ย
เฮีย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 
เฮียนี่วน เหรอ
อะไรคะอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งโอ้ยยุ่ง
ใจเย็นพี่
ใช่คะ ผู้ชายเสื้อขาวขอบคุณนะคะผู้ชายเสื้อขาว
คนไหนคนไหนให้พี่
ตาหนูมองไม่เห็นแต่หนูอ๋อ
พี่
คนนั้นน่ะ
รูปร่างอย่างนี้นะ
อ๋อ
สเปคพี่กับผมว่าเหมือนกันเลย
กลุ่มกลุ่มพวกพี่เจ้าภาพใช่ไหมหนูจำได้แล้วตอนหนูไปรำตอนนั่งรถท้ายกระบะพี่บอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันนะหนูจำได้แล้ว
เฮียเดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียพี่เขาถีบหรอก
น่ารักอ่ะ
เออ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 
หมาย
เชิงเออเชิงเอย
เฮีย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 
ด่าพอยังฟังดูไหมเฮียไงไม่รู้อะ อารมณ์พี่ขึงตึงเครียด
แถวบ้านกูเยอะมากเลยอ่ะ
จะขอยัดเยียดความใคร เกิดเป็นตัวโกงปะมันมีแต่กรรมหากินตามปั้มเรื่อยไป เรื่อยเว้ย
เอาเฮ้ และช่วงนี้ พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน ขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับท่าน
หัวหน้าออกหัวหน้าออกนพรัตน์ออกมาใช่ นพรัตน์ออกมาใช่แต่พี่ ถาม